하나 둘 셋 One in a million 안녕하 세 요
안녕하 세 요
สวัสดีครับเย้
เย้ ก็พบกันอีกเช่นเคยกับช่องทีมเดียหวังนะฮะ ก็เห็นเราออกท่าทางขนาดนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า วันนี้เราจะมา react กับวงอะไรเอ่ย ใช่ไหม นั่นก็คือวง TWICE เย้ ก็ซิงเกิลนี้เป็นยังไงพี่ดีฟไหนลองขายของมาซิ
เป็นซิงเกิลอิง
English
ใช่ เป็นครั้งแรกเลยออกมาเป็นซิงเกิลเดี่ยวเลย
ใช่ปะอ่า
ที่เดบิวต์ในอเมริกา ใช่ TWICE ก็จะร้องเพลงอังกฤษทั้งเพลง
อืม
หลังจากที่ปล่อย Cry for Me เวอร์ชันอังกฤษมาแล้วใช่
อังกฤษมาแล้วเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นเพลงของทางฝั่งอังกฤษเลย ก็มาลุ้นกัน
เออ
แต่ว่าเป็นมารอบนี้เป็นแนว
เปิดเปิดตลาดเลยอ่ะ
ใช่ เป็นแนว Color Pop กลับมา Color Pop แล้ว
ใช่ป่ะก็จะเป็นก็จะเป็น
เป็นยุคแบบ feel cheer up cheer up เออ cheer up
feel อ่า แอบดูแอบดู
เดินเลย
teaser มานิดนึง ก็จะมีความแบบ yes orient มี cheer up มีแบบว่า
ใช่ใช่
อ่า heart shaker ถูกป่ะมันก็จะเป็นแนวประมาณนั้นเนาะโอเคก็ตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
ถูกต้อง
MV ออกแต่ สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่เราอ่ะเพิ่งว่างเราก็เลยแบบว่า อ่ะ มาตอนนี้แหละช่วงเย็นๆ
ลบลิ spoil
เออ ก็เลยแบบว่าหลบสปง spoil ก็คือไม่ลงไม่ดูอะไรทั้งสิ้น เนาะก็ดูแค่ teaser อย่างเดียวเนาะโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า TWICE กับ The Feels
พงทวัตกี่บาทเอ่ยอ่าเปิดจดหมายใน teaser
อืม
พรอมสองพันยี่สิบ
โอ้ อุ๊ย นางลงเท่านี้เหรอชยองลงเท่านี้เหรอ
ใช่โอ้
อ๋อ
อ๋อ
น้องทำไฮไลท์ป้านางทำไฮไลท์อ๋อน่ารักอ้ายสาระน่ารักอะ
ขนลุก
อุ๊ยไดเหรอ ไดอะเลิศอ่ะอ่าท่าเต้นดี ดีจีดีจีสวยจัง อุ้ยน้องทำผมดำแล้ว
โอ
นี่นะ
้
อุ้ยสวยภาพเมื่อกี้สวย
อ้าว
โอ้ย feel เหมือนแบบถ่ายสติกเกอร์ เออ เออ จองยอน อู้ชุด
โอ้โอ้สะโพกเออ
แม่เอ๋ย เอ้ย เฮ้ย
สไป Boy you know I know you got the feel
เพลงเลิศอยู่นะ เออเฮ้ยมันมีความผสมหลายๆ เอ็ม วี รวมกันอ่ะอันนี้แบบ What in Love อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ป่ะ costume อะไรอย่างเงี้ย โอ้
อุ้ยมีแดนเซอร์ผู้ชาย
มีท่าเต้นเลิศอ่ะ
อุ้ยนานนานๆทีแบบมีลูกโป่งด้วยอ่ะ โอ้สวยมาก
โอ้สวยมาก พี่น้าสวยมาก
โอ้
โอ้ยเป็นงานเลี้ยงแบบงาน prom เอ่อที่แบบ
ใช่
ในจดหมายเนาะ โอ้ยเลิศว่ะท่าเต้น
โอ้ โอ
เอ้อ
โอ้สวย
ดู
เออ
ตายตาย ท่อนท่อนสะพานคือให้วีนาเลย
พี่น้ำคือวี
ใช่ เออ พี่จองหายใช่ไหมพี่จองไม่ได้เต้น
ใช่ แต่ว่า เอ็ม วีถ่าย
อ่าแต่เป็น วีถ่าย
โอ้
เออ ชุดคือ ชุดคือมีความ
ชุดลีด
ชุดมีความผสมผสานชีลีดเดอร์แต่ว่ายังมีความแซ่บอยู่อ่ะ ดูดิ
อ๋อพี่จองมาเมื่อกี้ เต้นเมื่อกี้อยู่
อ๋อ ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเป็นแถวแปดคนไง
เช็คยอง
เอ้ยหรือหรือว่าขาดใครป่ะ เมื่อกี้
หาจองอยู่เขาเว้นไว้ให้พี่จองอยู่
อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้โผล่มาอยู่
นี่ไงซองยองไม่ใช่เหรอเนี่ยผมผมเนี่ยเอาแชยองอ๋อโอเค
ไหนชายอง
ขาด
อู้หู
ไปต่อไปต่อ โอเค เออ มีดิตตอนนี้ด้วย
โอ้ พี่จองถอดเกิบเต้นอ่ะ
เออ มี edit ตอนท้ายด้วย
นี่ไง
อืม เนาะ
โอ้เจวายพีสีฟ้าแล้วนะ
อ่า เอาจริงๆ เพลงก็มีความเป็น TWICE มากๆ แค่เปลี่ยนภาษาจากเกาหลีเป็น
อังกฤษ
อังกฤษแค่นั้นในหลาย ๆ อย่างก็คือถ้าให้ดูมันก็แทบจะเหมือนเป็นเพลง title แบบ comeback
ของเกาหลี
เออของเกาหลีด้วยซ้ำเนาะอ่าอ่ะในเธอพูดก่อน
ไม่รู้ว่าดีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันจะมีมันจะมี
มันมันดี
performance ออกมาไหมวะแบบ dance แบบ
น่าจะ มีแหละน่าจะมีแหละ
the show เนาะแต่ว่าแบบเราก็อยากดูไงแต่ว่าเราเออ
ใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่มี
เราอืมเราก็เลยแบบอ่ะมา react ก่อนก็ได้
แต่ถ้าเต้นดีมาก
อืม
แค่ขัดใจเรื่อง costume นิดหน่อย
<laughs>
คือทุกอย่างมันดี
ใช่ป่ะ
เพลงมันดี TWICE ดี แต่ costume มันมันไม่มันไม่ไปทางเดียวกันเท่าไหร่แล้วชุด prom มันมันควรจะแบบ
อ่า
สวยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขนาดนี้ทำไมต้องเป็นชุดอย่างนี้ไม่เข้าใจ
<laughs> ฉันฉันมีความรู้สึกว่าเพลงโอเคติด คือมันเพราะทั้งเพลงสำหรับฉันมันไม่ใช่แค่ว่าเออแบบใน teaser เพราะอย่างเดียวท่อนอื่นๆมันก็โอเค
อืม
เออแล้วก็มีความแบบคือคือเท่าที่ฟังมันก็จะเป็นเหมือนแบบ ก็ออกเป็นน่ารักใสๆเหมือนสมัยก่อนมีความผสมผสานในหลายๆเพลงอย่าง Yes or Yes หรือ What is Love
What is love cheer up
Cheer Up อะไรอย่างเงี้ยอืม
อะไรอีกเออเยอะอยู่
เออประมาณนั้นอะเท่าที่ดูนะก็จะประมาณนั้นแต่ขัดใจอย่างเดียวฉากงานพรอมที่เป็นลูกโป่งสีฟ้าคือเข้าใจไหมอะคือมันมันโอเคปกติอะถ้าสมมติว่ามาเป็นซีจง ซี จี อะไรปกติ เจ ว ว พี ชอบทำ ซี จี
อืม
รอบเนี้ยก็คือจะลด ซี จี น้อยลงจะเน้นแบบจะเน้นจะเน้นทำฉาก production มากขึ้นแต่เราก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากให้มันทำแบบดูแล้วแบบสวยแบบดูเลอค่าอาบ้ายิ้มกว่านี้
อืม
อันนี้คือมันดูเป็นลูกโป่งอ่ะไม่ใช่ว่าลูกโป่งไม่ไม่สวยนะแต่เรารู้สึกว่าเออมันควรจะแบบลงทุนมากกว่านี้ไหมอะแบบว่าเหมือนคิดให้มันดูแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ที่ติดเอออืมอย่าง costume อีท่อนนั้นอ่าอีท่อนฮุกอะฮุกแรกก็แบบแซบมีความชีลีดเดอร์ผสมผสานกับชุดแบบเปรี้ยวๆมีเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นระยงระยางออกมาแล้วก็แบบท่าเต้นก็เลิศมีแบบอ่ะนิดนึงอ่ะไปไปเออเนาะ
ไป แต่ดีมันกลับเข้ามาสู่ยุคของ TWICE แล้วยุคยุคแบบพอตั้งแต่แฟนซีไปมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพออันเนี้ยกลับมา
อ่า ใช่ อืม
คือรู้เลยว่าแบบ Color Pop มันคือ TWICE มันเหมาะกับ
อืม
TWICE ที่สุด
ใช่
การหยอกล้อกันใน เอ็ม วี การนั้นการนี่กันมันดูเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ดูแบบถ่ายวิดีโอหรืออะไรอะ
เออ
คือ TWICE เกิดเพื่อมาเพื่อ Color Pop
อืม
เหมาะกับแนวสดใสจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม
คือดูดูปุ๊บแบบไม่เลยอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือคือดูรู้ดูรู้เลยว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นความน่ารักที่โตขึ้นมากๆเพราะหนึ่งคือเขาเขามาใน
ใช่ใช่
concept ที่ว่า teen cut แล้วก็มาเป็นป๊อปแล้วก็มาเป็นแบบโตขึ้นเป็นแจ๊สเป็นฮิปฮอปอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอ่าอันเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนผสมันเหมือนเป็นตัวตนที่รู้สึกว่าเออผสมผสานกันได้อย่างลงตัวอย่างจะน่ารักก็ได้จะแซบก็ได้จะแบบคือแบบโอเคอะแล้วถ้าเต้นก็ดีอะ
ใช่
เออแล้วแบบเรามีความรู้สึกแต่ละคนคือแบบว่าก็ก็เปลี่ยนเราก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนอ่ะสวยในแบบของตัวเองแต่ว่าเราก็ยังแบบก็ตะลึง
ใช่
ก็ยังรู้สึกแบบโอ้ยทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วรอบนี้ก็คือน้องน้องดาก็คือทำผมดำหลังใช่ไหมผมดำปกติก็จะมาสีสีแบบสีจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่าชอบนายอนแบบไฮไลท์ตรงนี้โมโมก็จะมีแบบสั้นนิดนึงก็ทำไฮไลท์ก็เลิศ
ใช่ใช่ แต่จริงป่ะตอนเนี้ยใน เอ็ม วี อะชายองไม่เหมือนเด็กที่ไปงาน prom อะ
เอออุ้ยแต่
เหมือนเป็นแบบเด็กน้อยมสองมสามไปไปหาพี่
แต่แต่ชองแต่ยศชยองคือเด่นนะเพลงนี้รู้สึกว่า
ใช่เด่น
outstanding มากๆคือเพลงเนี้ยเหมือนแบบ
เพื่อนาง
ขายใช่
เพื่อนางด้วยเหมือน feel แบบแฟนซีอะ
อืม อืมใช่ใช่
feel แบบแฟนซีเป็นเป็นเพื่อเพลงของแชยอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ รู้รู้สึกอย่างนั้นแล้วก็แบบจองยอนก็มีมีอยู่เนาะ
มีซีนอยู่
มีมีมีซีนอยู่
มีซีนอยู่ถึงไม่ได้เต้นกับเพื่อนแต่ก็มี
มีมีมาอยู่เนาะเออเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็เออ
มา ใช่
ก็ดีอะเพลงก็ชอบ
เมื่อกี้เห็นโปสเตอร์ไหม
ฮะทำไมอะ
โปสเตอร์
เออ ทำไมอะ ใช่ไหม
อัลบั้ม full ที่สามเดือนพฤศจิกายน
เอาเหรอ
ใช
spoil ใช่ไหมหมายถึงว่า
่ ใช่เขาติดโปสเตอร์มาแล้วก็จะมีบอกว่ามีอันนี้แล้วก็มีคอนด้วย
โอ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคอนออนไลน์หรือจริงๆเพราะว่าบางประเทศเขาก็ได้รับวัคซีนแล้วแหละแต่ว่า
้ อืม อืม
เราก็
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทัวร์ยังไงใช่ไหม
อ่ะ ซีโนแวคไปได้ไหมล่ะ
<laughs> ไม่รู้จะทัวร์ยังไงใช่ไหมเนี่ยเออ
ซีโนแวคไปได้ไหม
เออ คือคือ TWICE ต้องถามก่อนว่า TWICE จะไปทัวร์ไหนก่อนอันดับแรก
ใช่ถ้าสมมติทัวร์เกาหลีก็จะก็จะลงทุนบินไปแต่ซีโนแวคไปได้ไหม
เออ <laughs>
เข้าได้ไหมเข้าประเทศได้ไหม
นั่นนั่นแหละปัญหาเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะแบบว่ายังไงเนาะโอเคเนาะก็เพลงก็โอเคก็ชอบ
มันคือปัญหา ชอบชอบอะไรติดเลยแหละ
อืม ติดแค่ติดแค่นั้นแหละ
ท่อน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 มันก็ติดหูแล้วอะบอยอะบอยหนก็ติดอยู่แล้วท่อนฮุกก็ติดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลงตัวเพลงนี้ลงตัว
production อ่า อืม อืม อืมเนาะเออโอ้ยอยากดู performance เนาะ
อยากดูใช่อยากดู performance กับ TWICE
ไม่เรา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 รู้สึกว่ามันน่าจะแบบมีความหลากหลายเพราะ TWICE มี backup ถ้า TWICE มี backup
ใช่เออใช่ ใช่เพิ่งกำลังจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นผู้ชายที่เป็นตัวเป็นตน ใน เอ็ม วี TWICE ปกติเห็นไหมอย่าง Cheer Up ก็ปิดหน้าใส่กล่องไม่เห็น
เออ เออ
ซิกเนี่ยก็เป็นมนุษย์ต่างดาว
เออ
นี่เพิ่งจะเห็นว่าเออมี back เออ backup dancer ที่เป็นผู้ชายแล้วแบบเต็มเต็มเพราะปกติ TWICE แค่แค่เก้าคนมันก็ดูแบบเยอะดูรกแล้วอะ
อืม เออใช่ไหม
แต่นี่คือแบบพอมามัน มันสมบูรณ์ perfect
ใช่ คือแบบเห็นด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ะเก้าคนก็เอามาให้เต็มเลย
ใช่เก้าคนก็เต็มเต็มแล้ว
อืม เนาะฉากที่มีนางนั่งอยู่ตรงมงกุฎอะหรืออะไรอะที่นั่งสวมมงกุฎอยู่แล้วก็นั่งเป็นบัลลังก์อะแล้วมันมีลูกโป่งสีขาวสีฟ้ามันไล่สีไปแบบ
งานจบเลย
คือทำไมฉันรู้สึกว่าทำไมมันแบบมันดูธรรมดาไปวะอะไรอย่างเงี้ย
เด็กมหกก็จัดได้
คือคืออันนี้อันนี้อันนี้แบบที่ติงนะทุกคนเพราะว่าอย่างฉากอื่นเราก็รู้สึกว่ามันก็ก็โอเคก็ก็ก็ในเสื้อผงเสื้อผ้าในฉากตู้เก็บของเก็บของอะไรมันก็เป็นการเซตฉากที่ก็เราเห็นกันทั่วไปแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยทำไมแบบกับทไวอ่ะเอานี้ ซี จี ก็ยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออแล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบโอ๊ยติดแค่ตรงนี้อะแต่ก็ให้อภัยเพราะว่าเพลง
เลิศ
เลิศแล้วก็
ทไวส์สวย
เออสวยสวยถ้าเต้นก็ดี
ดี
ก็ให้สิบสิบไปเลยจ้ะเนาะโอเคก็รอดูอะไรนะที่จะ comeback อีกทีก็
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกายนแน่นอนใช่ปะ
แน่นอนแต่ว่ายังไม่ระบุวันแค่บอกแค่บอกมาว่าอัลบั้ม
แน่นอน อ่า
full ที่สามอัลบั้มเต็มนั่นแหละจะมาเดือนพฤศจิกายน
อืม ก็คือไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลย
ใช่แล้วก็ coming soon ทัวร์
เออเนาะ
ก็มีอะไรกัน
อืม
ใช่ซึ่งเนี่ยถ้าทไวรับตั้งแต่แรกก็ปังกันนะ
อืม
เดี๋ยวแบนตั้งเดือนนี้แบนแน่
ไม่แต่แต่เอาจริงๆเรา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 แค่รู้สึกว่าต่อให้ไม่โซโล่หรือจะโซโล่หรือว่าจะออกเดี่ยวออกเป็นแยก unit อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้แต่เรารู้สึกว่าอะพอมันเป็นเก้าคนอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่เขาอาจจะอยากเห็นในมุมที่มีความหลากหลายหรือแสดงศักยภาพของ mem member นั้นๆมากขึ้นเนาะแล้วก็แบบเหมือนให้ member อื่นได้พักผ่อนนะด้วยอะไรเงี้ยผัดผัดกันแต่ก็คือไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้ะ
ใช
ไหนจะเพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่นปีนี้ก็สามสองสามเพลง
่ ใช่
ไหนจะคำอีกนู่นนี่นั่นก็คือตายกันพอดีเนาะโอเคเนาะโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันอีกรอบหนึ่งปรับปลื้มกันอีกรอบหนึ่งก็ฝากด้วยนะทุกคนกับช่องทีมเดียวหวังก็เอ็นดู TWICE กันเยอะๆเหมือนเดิมนะก็พฤศจิกายนเจอกันแน่นอนว่าน้อง comeback มาจะแบบเป็นยังไง
ออนออนไลน์ reaction ได้ไหม ไม่อยู่ไปฝึกงาน
<laughs> เออเนี่ยไม่อยู่เสียดายมากเลยอ่ะเออโอเคแต่ยังไม่ระบุวันเนาะ
ใช่
โอเคนะโอเคก็ฝากเลยทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบหน้าในคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะโอเคบ๊ายบาย
น่าดูเซ่วันนี้เนี่ยขอบคุณขอบคุณค่ะ
วันนี้ ขอบคุณ